สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่างปิ๊กนะคะจะพามาชมวิธีการนำกางเกงยีนนะคะกางเกงยีนเก่านะคะเราจะทิ้งนะคะ เรานำมาทำกระเป๋าเก๋ๆแบบนี้นะคะใส่อุปกรณ์หรือว่าใส่อะไรต่างๆได้มากมายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเครื่องสำอางอื่นๆได้มากมายค่ะเพื่อนๆมาชมวิธีทำกันได้เลยจ้า อันดับแรกนะคะเราก็ตัดกางเกงยีนที่เป็นกระเป๋าหลังนะคะอันนี้นะ ความกว้างอยู่ที่23เซนนะคะความยาวกระเป๋านะคะ27เซนนะคะแล้วเราก็มาต่อตรงชายของกระเป๋านะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะตัดรูปทรงให้ได้แบบนี้นะคะอย่าลืมตัดซับในแล้วก็อัดผ้ากาวนะคะในตัวกางเกงยีนนะคะ ค่ะติดซิปนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เมื่อใส่แล้วนะคะ เราก็เอาซับในนะคะมาเย็บประกบนะคะ เย็บประกบตรงซิปนั่นแหละค่ะทั้งสองด้านนะคะเสร็จแล้วเราก็มา กดคิ้วอย่างนี้เลยค่ะหนึ่งตีนผีนะคะ แล้วเราก็มาใส่หัวซิปค่ะเมื่อเราเย็บสองข้างแล้วนะคะมาใส่หัวซิปค่ะ วิธีใส่หัวซิปก็คือตัดซิปอย่างนี้นะคะจะได้เข้าง่ายๆนะ เสร็จแล้วก็พลิกออกมาค่ะ พลิกแล้วก็มาเย็บข้างนะคะข้างตัวกระเป๋า เย็บตัวข้างกระเป๋านะคะ ทั้งสองด้านนะคะแล้วก็ซับในนะคะก็เย็บเหมือนกันนะคะแต่ว่าเว้นช่องไว้เพื่อจะกลับ กระเป๋าด้วยนะคะ เว้นเยอะหน่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากางเกงยีนมันเป็นผ้าหนานะคะ มันจะเย็บมันจะกลับยากอะถ้าเรา เผื่อไว้น้อยนึง เพราะฉะนั้นเราจึงเผื่อไว้เยอะๆเลยค่ะตรงนี้ เสร็จแล้วมาเย็บมุมกระเป๋านะคะก้นกระเป๋า จับอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนในแบบเลยนะคะแล้วก็เย็บ ทั้งตัวนอกและก็ตัวในนะคะ ส่วนตัวข้างบนนะคะ เราก็ทำตัวที่เป็นหูหิ้วไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เย็บพร้อมกับ ซับในแล้วก็ตัวนอกให้ติดกันนะคะ ค่ะเมื่อเย็บทั้งสองด้านแล้วนะคะ แล้วก็มากลับ กระเป๋าออกมานะคะ อันนี้จะ กลับยากนิดนึงนะคะเพราะว่ายีนมันจะหนาเนาะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาเย็บเก็บนะคะซับในที่เราเว้นไว้กลับนั่นแหละค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็มาทำสายกระเป๋านะคะ สายกระเป๋าก็ขึ้นอยู่กับ ความยาวของกางเกงนะคะ บางครั้งความยาวมันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะคะ ก็ต่อผ้าเอาก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาสอยติด กับตัวหูหิ้ว กับกระเป๋านะคะ ให้ติดกันอย่างนี้นะคะ สอยแน่นๆนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เราก็จะได้นะคะ กระเป๋ากางเกงยีนนะคะ เท่ๆเลยค่ะ เท่ตรงไหนรู้ไหมคะ เท่ตรงที่ว่าเป็นกระเป๋าหลังนะคะ ของกางเกงยีนนะคะ จะโชว์ทั้งสองด้านเลยนะคะ จะใส่โทรศัพท์หรือว่ากระเป๋าสตางค์ก็ได้อีกนะคะ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ